สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราไปเจอเกมเกมหนึ่งมานะคะเขาเนี่ยชื่อว่าเกม Girl City นะคะทุกคน
อ่าทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงนะคะว่าเป็นยังไง ก็ถ้าใครอยากจะไปฟังเสียงจริงๆเนี่ยก็ต้องไปโหลดเกมนี้มาเลยนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะเข้ามาเนี่ยก็มียูนิฟอร์มประมาณนี้เลยนะทุกคนเห็นไหมคือน่ารักมากยูนิฟอร์มแล้วก็มีทรงผมด้วยนะคะ มีประมาณสิบเจ็ดทรงผมด้วยกันนะคะ เราก็ไปปลดล็อกมานะต้องดูโฆษณานะคะ นี่ประมาณนี้แล้วก็มีแบบแว่นตาอะไรแบบนี้เลยนะคะ เออมีหมวกมีอะไรเงี้ยแล้วก็มีเป็นอายตาด้วยนะอันนี้ก็เป็นบอยนะคะดูชุดเดียวค่ะทุกคน แอบเหมือนพระเอกลิเกอยู่นะทุกคนแต่ว่าก็หล่อดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกอะไรแบบนี้เขาก็มียูนิฟอร์มใส่ให้นะ นี่ทุกคนดูเปลี่ยนหน้าตาได้ด้วยนะคะ ผู้หญิงก็เปลี่ยนได้นะคะโอ้โหดูค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนเราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยนะคะจะบอกว่ากล้องเนี่ยบังคับยากนิดนึงนะเพราะว่า มันเหมือนตั้งค่าไม่ได้นะคะแล้วก็แบบมี jetpack ให้สามารถแบบบินได้ด้วยนะคะอ่าแต่ว่า ก็จะบินได้เดินได้แต่ว่าไม่มีรถให้ขับนะคะ เราก็จะบังคับยากนิดนึงแล้วภาพมันก็จะโหลดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็กดจัมป์เพื่อกระโดดอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะไปตรงนู่นนะสวนสาธารณะนะทุกคน ไปดูซิว่าเป็นยังไงเห็นอะไรกลมๆไหมทุกคน <laughs> อะไรกลมๆเนี่ยไม่รู้นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นสวนสาธารณะที่มีต้นปาล์มนะเยอะมากๆเลยนะคะหรือต้นมะพร้าวก็ไม่รู้นะ เออไม่มีต้นซากุระเลยสักต้นนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเราบ้างนะคะวันนี้เพื่อนเราใส่ยูนิฟอร์มสีเขียวนะคะเพื่อนเราก็ยังเป็นเพื่อนห้องเดิมนะคะ หน้าตาทรงผมก็เหมือนเดิมเป๊ะนะคะ มาแล้วก็ร้านสะดวกซื้อดูค่ะทุกคนไม่มีโลโก้สัญลักษณ์ร้านสะดวกซื้อเลยนะเป็นร้านแบบนี้เลยตั้งอยู่อย่างนี้นะคะเข้ามาเจอพนักงานนะคะโอ้โหยูนิฟอร์มสีดำด้วยนะคะ แล้วก็ประมาณนี้เลยภายในร้านนะคะ เขาก็มีของมีอะไรนะทุกคน เห็นไหมดู ก็ถ้าใครยังโหลดเกมซากุระไม่ได้ก็ลองเล่นเกมนี้ได้นะคะ แล้วก็เจ๊คนนี้ค่ะปกติเจ๊แกเนี่ยใส่ชุดสีเหลืองใช่ไหมแต่ว่าดูค่ะชุดสีฟ้าสีน้ำเงินมาเลยนะคะ หรือว่าอยู่ในทะเลนะเนี่ยทุกคนเออเจ๊ตรงสี่แยกไฟแดงดูชุดแกสิค่ะทุกคนสวยงามเวอร์ นี่นะคะชุดประมาณนี้นะ แล้วเราก็มาดูโรงแรมเอ้ยโรงเรียนดีกว่านะคะทุกคน โรงเรียนซากุระนะคะโอ้โหอะไรคะเนี่ยทางเข้าอะไรคะเนี่ยอุ้ยสวยอยู่นะทุกคน มีต้นใช่ไหมต้นซากุระแน่เลยเนี่ยใช่ไหมทุกคนคือก็มีความสวยอยู่นะ ดูแล้วก็อันนี้ผอโอ้โหเดี๋ยวผอคะทำไมย้อมผมสีแดงล่ะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นผอโรงเรียนตอนวัยรุ่นนะคะทุกคน ดูทุกคน สวยงามมากนะโรงเรียนอ่ะก็เป็นโทนสีแดงนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องห้องเรียนดีกว่านะ อันนี้ก็ผ่านหน้าห้องน้ำปกติเลยเออนี่ห้องเรียนโอ้โหห้องเรียนเป็นไงคะ โต๊ะสีเทานะโต๊ะนักเรียนสีเทาแล้วก็ผอเอ้ยไม่ใช่อะไรนะครู คือจะบอกว่าผอตลอดเลยทุกคนติดแบบทรงผมผอสีแดงอะทุกคน เออแล้วก็อันนี้ก็สามารถนั่งได้แต่ไม่สามารถเขียนหนังสือได้นะจ๊ะ คือมันมีหลายที่นะทุกคนต้องมาเล่นกันนะคะแล้วก็ไปดูหลายๆที่เลยนะอันนี้เราแค่รีวิวคร่าวๆเฉยๆนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอปรับตรงนี้ก่อนนะคะปรับได้เหมือนกันนะเนี่ย อ่าปรับได้นะคะ ไปไหนดีคะทุกคนไปตรงห้องพักครูดีกว่านะคะอยากไปดูว่าเป็นยังไงนะคุณครูของเรานะคะ โอ้โหคุณครูของเรานั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากโอ้โหชุดสีดำเลยนะคะเนี่ยครูคนนี้ปกติใส่ชุดสีเหลืองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปดีกว่านะคะทุกคนวาร์ปไปบ้านเราบ้างนะคะเพราะเรายังไม่ได้รีวิวบ้านเราเลยอันนี้เป็นบ้านเรานะคะซึ่งไม่มีรถยนต์นะคะทุกคน บ้านเนี่ยหรือว่าแบบพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับประเทศไทยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นบ้านของผู้ชายนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวรีวิวในบ้านนิดหน่อยดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่โรงยิมกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะเขากำลังเรียนบัลเล่ต์กันอยู่เลยโรงยิมก็เป็นโทนแบบนี้เลยนะ คือไม่รู้ว่ามันเป็นโทนแดงขาวอะไรแบบนี้นะของโรงเรียนนะ เออก็ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะอันนี้เป็นห้องชงชานะคะหรือว่าชมรมชงชาใช่ไหมสวยงามมากทุกคนอันนี้คือชอบมากเลยนะห้องนี้สวยดี ต่อมาค่ะอันนี้เป็นชมรมชกมวยหรือต่อยมวยนั่นเองนะเดี๋ยว อันนี้อะไรคะเนี่ยคุณพี่มาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ยเดี๋ยว อันนี้คือติดตลกปะคะทุกคน ดูสิคะ นักมวยของโรงเรียนเราทำไมทำท่าแบบนี้ล่ะคะเนี่ย เออก็เลิศๆนะคะทุกคนก็กอดไปเลยสิคะ เออ น่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะทุกคน ต่อมานะคะเรามาดูที่คาเฟ่แคทเชอรี่เอ้ยคาเฟ่เชอรี่แคทกันบ้างนะ นี่ก็ประมาณนี้เลยสวยงามนะนี่คนขายก็ยืนขาย welcome ปกตินะ โอเคก็จะกระตุกหน่อยนะเพราะเกมเนี่ยมันโหลดหลายอย่างนะคะอะไรเงี้ย อืมแล้วก็ไปดูบ้านของพ่อหนุ่มหัวเขียวบ้างดูเหมือนตอนนี้เขาจะหัวสีดำนะคะ อ่านี่ก็ยังนั่งลอยฟ้านะ ต่อมามาบ้านข้างๆเลยนะเป็นบ้านของเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงนะคะ เหมือนจะไม่อยู่บ้านนะคะสองคนนั้นไม่รู้ไปไหนนะแต่ว่ากระโดดเลยจ้า นี่จ้าทุกคนเปิดประตูเข้ามา โอ้โหโหลดกระตุกไม่ไหวอ่าเดี๋ยวดูห้องนะคะทุกคนห้องเนี่ยสี่ห้องเนี่ยเหมือนยังแบบโหลดไม่เสร็จนะ แต่ก็สวยงามหรือว่ามันเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ ต่อมาค่ะทุกคนเรามาตรงสถานีตำรวจกันดีกว่านะคะ คุณตำรวจคะทำไมยืนอย่างนี้ล่ะคะเนี่ยดูสิยูนิฟอร์มคุณตำรวจแล้วก็ดูนะคะ รองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยนะคะเนี่ยโอ้โห อ่าแล้วก็อันนี้เข้าไม่ได้นะคะมันติดนะทุกคน แสดงว่าเขายังไม่ได้อัปเดตหรือว่ายังไม่ได้เปิดให้เข้าสถานีตำรวจนะ อ่าเจเสื้อชมพูก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะดูดิชุดอะ ปกติเลยนะชุดนะคะ อ่ะแต่มันเหมือนเกมซากุระแทบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วเราก็วาร์ปมาที่โบสถ์ของเรานะโบสถ์ที่มีซิสเตอร์ผู้หญิงอยู่นะแล้วก็ต้นไม้ก็จะเป็นต้นปาล์มนะคะโอ้โหต้นไม้นี่คือแตกต่างแหวกแนวมากนะคะ อ่าแล้วก็กระโดดขึ้นมานะมันต้องบังคับยากนิดหน่อยก็เจอกับซิสเตอร์คนดีคนเดิมยืนอยู่นะ ต่อมาค่ะเราก็วาร์ปมาที่ศาลเจ้านะ นี่ศาลเจ้าก็อยู่ข้างๆสวนสาธารณะนะอุ้ยทำไมศาลเจ้าอันนี้อลังการจังเลย รู้สึกสวยมากเลยนะ อ่ะเข้ามาก็ประมาณนี้เลยเออเดี๋ยวทำไมกำแพงผนังมันโล่งแบบนี้เนี่ย ทุกคนดู กำแพงโล่งมากนะน่าจะเป็นบั๊กนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูข้างนอกนะ ดูสิทุกคนกำแพงข้างนอกก็ปกตินะน่าจะเป็นบั๊กแหละเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูคนนี้ยังขายของเหมือนเดิมหรือเปล่าโอเค อ่ะแล้วเราก็กดซื้อเดี๋ยวเป็นรูปน้ำรูปอะไรไม่รู้แต่ว่ากดซื้อมาได้แบบนี้เฉยเลยนะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่อื่นกันบ้างนะอันนี้เป็นโรงพยาบาลดีกว่าทุกคน อ้าวโรงพยาบาลยังไม่ได้อัปเดตนะยังไม่สามารถเข้าอะไรได้เลยนะแต่ก็มีสัญลักษณ์โรงพยาบาลอยู่นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย